จ๊ะเอ๋ชูการ์บาว ดูสิเปปเปอร์มินต์ได้เปลี่ยนชุดใหม่แล้วนะ เฌอแตมเลือกให้ด้วย สวยไหมสวยไหม โอ้โห น่ารักมากเลยเปปเปอร์มินต์นี่ชูการ์บาวก็ได้เปลี่ยนชุดนะ เฌอแตมเลือกให้เหมือนกัน เป็นไง โอ้โห ดูเป็นคุณแม่บ้านเซ็กซี่เลยชูการ์บาว น่ารักมาก ขอบใจจ้า นี่นี่เปปเปอร์มินต์น้ำปลาหมดน่ะ ไปซื้อมาให้หน่อยสิ จะทำกับข้าว ได้เลยได้เลย แต่งตัวสวยๆกำลังอยากออกจากบ้านพอดี เดี๋ยวมานะ จ้า รีบไปรีบกลับ อย่าทะเลถลายนะ โอเค อากาศดีเนอะ baby ไม่รู้วันนี้จะมีคนมาร้านเราหรือเปล่า เปิดร้านวันแรกตื่นเต้นจังเลย กุ๊กกิ๊ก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 ลันลาลันลาลันลา โอ้ อะไรกันเนี่ย สกุชชี่ โอ้ เยอะแยะยิ่งใหญ่ตะการตาเหลือเกิน อือหือ อะไรเนี่ย ไอติมจัมโบ้ ไอบูม โอ้โห สับปะรด แอปเปิลเพน โอ้ English bread สีชมพู โอ้ butter bread เหรอ oh my god ร้านนี้มันน่าตื่นตาตื่นใจเลยอย่างนี้เนี่ย หืม ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย สงสัยเพิ่งเปิดใหม่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้เปิดร้านวันแรก มีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ ตามสบายเลยนะคะคุณลูกค้า โอ้ สาวบาร์บี้มาเปิดร้านสกุชชี่ ดีจังเลยค่ะ แถวเนี้ยไม่ค่อยมีร้านสกุชชี่เลย แล้วร้านนี้นะ ฟินมาก ขอบคุณนะคะที่ชอบ ตามสบายนะคะ รับเป็นตะกร้าหรือรถเข็นดีคะ อืม ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง เอารถเข็นมาเลยค่ะ นี่ค่ะ ตามสบายนะคะ ขออนุญาตไปดูเบบีแป๊บหนึ่งค่ะ ได้ค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวดูเองได้เลย พี่บาร์บี้ตามสบายเลยค่ะ อะไรดีนะ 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 อุ๊ย ตะกร้านี้ก่อนดีกว่า โอ้ ซูมซูมมินิเมาส์ อันนี้ต้องเอา โอ้ ส้มมินิไอบลูม อันนี้ก็พลาดไม่ได้ อืม บันแพนด้า หอมน่ากิน อันนี้ก็ต้องเอา เอ ถ้าซื้อสามก็ต้องแถมสามใช่ไหม เพราะซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง งั้นก็ต้องเลือกต่อไป อุ๊ย อันนี้คุ้นๆนะเนี่ย ไม่เอาดีกว่า เหมือนที่บ้านจะมี ไป เลือกต่อ แง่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 โอ้โอ้โอ้หิวนมแล้วใช่ไหมได้เวลาแล้ว มาแล้วจ้านมมาแล้ว เป็นไงอร่อยใช่ไหมอ่ะ แม่มีพี่หมีมาฝากจ้า กินไปเล่นกับพี่หมีไปนะ กลิ้ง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  กลิ้ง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  ใครโทรมาค่ะจังหวะไม่รับหรอกรำคาญจริงๆเลยดูสกุชชี่ดีกว่า อยากได้จัมโบ้พวกนี้จังเลยอะแต่ไม่รู้จะขนกลับไปยังไงไว้ชวนบับเบิ้ลกัมมาช่วยกันขนดีกว่า อืมงั้นพรุ่งนี้ต้องเอาไว้ก่อนเรามาดูอันเล็กๆดีกว่ากลิ้ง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  กลิ้ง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  กลิ้ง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  อุ้ยรำคาญจังเลยโทรมาอยู่นั่นแหละ โอ้โหสกุชชี่ขนมเค้ก โอ้โห นุ่ม slow หอมฟินสุดๆอันนี้ต้องเอา โอ้ยไอติมคิตตี้รุ่นนี้ที่เขาว่านุ่ม slow นี่นะ โอ้ พลาดไม่ได้เอาด้วย โอ้ชิ้นนี้อีก honey toast สุดยอดของความน่ารัก อันนี้ก็ต้องจัดอืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชิ้นแล้วยังอยากได้อยู่เลยอะอุ๊ย พวกนี้ตัวอะไรเนี่ยพี่บาร์บี้คะ ตัวพวกนี้เหมือนตัวอะไรอะคะใช่สกุชชี่หรือเปล่า อ๋อเขาเรียกเป็นตัวอูชี่ค่ะมันจะนิ่มๆนิ่มๆบีบได้เหมือนกันนะเขาก็เรียกสกุชชี่เหมือนกันลองดูสิคะ อุ๊ยนิ่มๆหยุ่นๆจริงๆด้วย ลองเอาตัวนี้ไปดีกว่าซูเปอร์เกิร์ลน่ารักจังเลย อ้าวมาอีกชิ้นแล้วก็ต้องไปซื้อเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นนะสิอืม กลิ้ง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 หืมเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวรับรออีกแป๊บขอดูชั้นสองก่อน โอ้โห น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย กลิ้ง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  อุ๊ยทำไมไม่ยอมวางสักทีนะดูสิใครโทรมาตื้อจริงๆเลย ว้ายชูการ์บราวน์ตามหาน้ำปลาแน่เลยตายแล้วทำไงดีอะทำไงดีอ๋อ อ่ะจึ๊บ ฮัลโหลจ้าชูการ์บราวน์ อ๋อน้ำปลาใช่ไหมเปปเปอร์มินต์ไม่ลืม เปล่าไม่ได้ทะเลทลาย ใกล้แล้วล่ะเดี๋ยวรีบวิ่งกลับบ้านเลย ได้ได้แน่นอนน้ำปลาไม่ต้องเป็นห่วงโอเคจ้าเดี๋ยวเจอกัน ตายแล้วพี่บาร์บี้คะหนูลืมไปว่าหนูต้องไปซื้อน้ำปลาให้เพื่อนนะคะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะแล้วของจะเอายังไงดีเอ่ยเอาไว้ก่อนไหม เดี๋ยวหนูมาใหม่นะคะ ขอเอาน้ำปลาไปให้เพื่อนก่อน แล้วจะชวนเพื่อนมาด้วย แล้วจะมาช่วยกันขนกลับค่ะ โอเคค่ะ ได้ งั้นพี่ไม่เก็บนะไว้ในรถเข็น เดี๋ยวรอหนูมาซื้อได้เลย ไม่มีปัญหา ขอบคุณมากค่ะ พี่น่ารักจังเลย เดี๋ยวมานะคะแป๊บหนึ่ง บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ